อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีช่วงเช้าครับวันนี้ก็มาเดินดูนานะครับผมนี่เอาร่มมาด้วยนะฝนตกปรอยๆอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับกับบรรยากาศทุ่งนาครับผมนี่ นี่ครับฝนตกปรอยๆนะครับผม นี่ดูครับผม น้ำเต็มบึ๊บเลยครับดู นี่ครับน้ำเต็มเลยนะครับ ดูครับน้ำครับผมเป็นพันๆไร่หมื่นๆไร่เป็นแสนๆไร่นะครับผม ไม่ใช่ของผมเลยนะทุกคน <laughs> วันนี้ก็พกร่มมาด้วยครับ ฝนตกครับปรอยๆอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวผมก็มาเดินดูนาครับผม แล้วก็ปิด ตรงไหนที่เปิดไว้ก็ปิดหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็น้ำเต็มบึ๊บเลยครับดู นี่ครับดูดูแปลงนี้ นี่ครับผมน้ำเต็มบึ๊บเลยทีเดียว นะฮะ วันนี้ครับอากาศดีครับผมอากาศดีเกินเนี่ย ฝนตกแล้วนะครับผม แล้วก็มีน้ำแล้วนะครับสำหรับชาวนงชาวนาก็ดีใจมาก นะทุกคน วันนี้ผมก็มาดูนาครับ นี่ครับปื้อ ครับหมุนสักรอบหนึ่งอ๋อ นี่ครับผมหมุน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  เฮ้ย อีกรอบหนึ่ง นี่ครับอุ้ย คนได้ฟิลครับกับบรรยากาศช่วงเช้าครับ แหล่งนี้ก็อัปเดตไปแล้วครับอย่าลืม ไปรับชมคลิปกันนะครับ ทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะมาอัปเดต ทุ่งนาครับผม จุงกะอะไรสวัสดีครับไปแล้วครับ